สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้อง ของลุงอืดอาดทุกทุกคน สวัสดีวันศุกร์สดใส ได้พ้อแต่สิ่งดีๆก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องทุกทุกคนนะครับเนาะที่ให้กำลังแรงใจที่ให้การอุดหนุนที่ให้การอุปการะดูแล ค้ำชูลุงอาจมาโดยดีตลอดนะครับเนาะ ล่าสุดกับ ผู้ละพี่น้องทั้งสวีเดนผู้ละ เศรษฐีพันล้านเพิ่นมาอุดหนุนเมื่อวานนี้ ก็วางมัดจำกันไปเรียบร้อยเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ อีพ่ออีแม่ เศรษฐีพันล้านมาต่อฮอดค่านายหน้า <laughs> จักสิเหลือจักบาทไปให้ยายน้องดอก <laughs> เอาขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้ความอุดหนุน ที่ให้ความไว้วางใจลุงอืดอาดหัวล้าน ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆฮู้จักอยู่เพิ่นจึ้งอีกอยู่นี่เพิ่นสิเอาหลายแปลงอยู่ <laughs> เอามื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งดินงามๆอีกคือเก่าครับอยู่ในนี่ละ ในละแวกในอ้อมแอ้ม ในหม่องหากินของลุงอืดอาดนี่ละบ่ไกลบ่ไกล ดินแปลงในพื้นที่3ไร่เศษๆครับบ่พองานดอกตารางวามันบ่จื่อ จักมันจักตารางวาครับ อยู่ติดกับทางระหว่างบ้านหนองแวงไปหาบ้านต้นเผิงครับนี่ข้างหลังผมนี่คือทางเมือบ้านผม ทางเมือบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาประจำครับเป็นเส้นหลักครับเส้นนี้เป็นทางคอนกรีตเกือบตลอดสายแล้วใกล้สิสุดกันแล้ว แล้วก็เข้าพรรณานี่ก็ประมาณจักกิโลหนึ่งครับ ไปมาสะดวกสบายมีไฟฟ้าแล้วมีน้ำคลองแล้ว แต่ว่าน้ำจะหลายโพดแล้วล่ะหลายโพดแต่ว่าบ่ท่วมนะครับ พื้นที่3ไร่เศษๆนี่ครับเพิ่นสิขาย 930,000ครับเพิ่นสิขายไร่ละ 301,000 301,000เนี่ยฟังตัวเลข ก็คือสูงอยู่เนาะ <coughs> แต่ว่า ผมท้าให้ ผมอยากให้มาพิสูจน์ว่า ราคาสูงนี่ มันสิหมายความว่ามันแพงบ่ มาเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งแปลงกันครับ ด้านหน้าแปลงเป็นด้านทางทิศใต้ครับ ด้านทิศใต้ติดทางคอนกรีตตลอดแนวเลย ความกว้างประมาณจัก40กว่าเมตรครับเกือบๆ50เมตร วัดจากแอปโทรศัพท์ก็สิบ่ชัวร์ปานใดเนาะ นี่แหละแนวเขตทางด้านทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ครับนี่แหละเสาปูนเสานี่ละ ชัดเจนครับ ติดกับทางคอนกรีต ไปมาสะดวกสบายครับ เป็นทางเที่ยวมาบ้านผมคันนี้ ทางออกมาตลาดตะลี่ ทางสิเข้าในเมืองเข้าตัวเมืองเข้าตัวจังหวัด ผ่านเส้นนี้ ส่งลูกเต้ามาลองลำโรงเรียน ในพรรณาก็มาเส้นนี้ มาตลาดเอาของไปขายก็มาเส้นนี้ละ มีพี่น้องอยู่เต็มไปเบิดแล้วบ่เปลี่ยวครับทางเส้นนี้ มันบ่มีป่าเป็นทุ่งนาล้วนเด้อ ไปกลางค่ำกลางคืนก็บ่เป็นตาย้านครับ ทางเส้นนี้ผมเที่ยวเป็นประจำมื้อหนึ่งหลายรอบหลายลบ บ่ว่าสิมาซื้อน้ำมันบ่ว่าสิมาตลาดตะลี่ มาธุระหยังผ่านประจำครับทางเส้นนี้ แต่ก็ผมรู้จักประวัติดีหน้าตรงนี้ เจ้าของเพิ่นเป็นข้าราชการครับเพิ่นบ่มีเวลามาดูแล เพิ่นให้คนเฮ็ดตลอด เจ้าของบ่ได้มาเฮ็ดจักปี เพิ่นมีนาหลายทงนำมีดินหลายแปลงนำ เขางามดีครับ สังเกตง่ายๆก็เบิ่งหญ้าโลดครับ นี่ครับ เขางามครับ ยืนยันได้ครับ ดินแปลงนี้ สามารถที่พัฒนาได้ บ่แม่นเป็นทุ่งนาอย่างเดียว สามารถเฮ็ดเป็นเฮือนก็ได้ เฮ็ดเป็นโคกหนองนาก็ได้ อันนี้เป็นด้านทางทิศตะวันตกครับนี่ เป็นทางลงไปหน้าเพิ่น เป็นทางน้อยๆลงไปหน้าเพิ่นครับ เป็นแปลงของเฮากันนี่ล่ะ ติดทางสะดวกสบายครับ ไปลงไปเบิ่งข้างใต้กันครับ ลงมาเบิ่งด้านท้ายแปลงครับ <coughs> อันนี้เป็นทางซอยลงมาหน้าเพิ่น ลงมาทางหลังนี่จะประมาณจัก100กว่าเมตรครับ100 เมตรเศษๆนี่แหละเขตทางด้านหลัง กระสอบปูนนี่ละชัดเจนอยู่ครับ แต่ว่าด้านทางหลังนี่มันสิแคบกว่าด้านทางหน้าครับสิประมาณ30ประมาณ35 เมตรครับนี่ด้านท้ายนี่ แท้คันนี้แหละซื้อไปนี่เลย ไปเบิ่งแปลงใกล้ๆกันครับ เพิ่นปลูกป่าใส่หน้าปลูกป่าใส่คันแท่ <coughs> เพราะว่ามันเป็นดินดีมันเป็นดินทราย มันเป็นดินล้วน ปลูกต้นไม้มันสิงามเร็ว เพิ่นปลูกไม้หยังแน่นี่ ไม้พะยูงไม้ยาง <coughs> ไม้อยู่ไม้กินนำ ชมพู่หมากสีดา ที่แปลงใกล้ๆกัน <coughs> แต่ก่อนก็เป็นไร่นาคือกันครับ เฮ็ดเป็นโคกหนองนา เฮ็ดเป็น ไร่นาสวนผสม หมากหยังแหน่หมากชมพู่เนาะ ว่าหมากสีดาบ่แม่นเป็นหมากชมพู่ ก็ไม้ยูงก็ไม้ยางก็สลับกันไปเลยถึงคันแท้ คันแท้เพิ่นก็บ่ได้ปลูกกลางคันแท้ครับเพิ่นปลูกขอก เพิ่นปลูกกันหิมคันแท้ด้านของเพิ่นครับ นี่นะครับ คือหน้าเฮาก็ เฮ็ดแบบนี้ก็เหมาะคือกันครับ แต่ว่าการเฮ็ดแบบนี้สิบ่แม่น สิแม่นบ่โคกหนองนาแบบนี้ แล้วเพิ่นเฮ็ดก็ยังธรรมดาอยู่เนาะ รูปแบบมันบ่เร้าใจปานใด คันมันเฮ็ดโคกหนองนามันก็สิเร้าใจกว่านี้ มันก็สิเป็นตาเบิ่งมันก็สิงามกว่านี้ อันนี้ด้านท้ายแปลง เรื่องดินน่ะบ่ต้องห่วงเลยครับ ข้าวงามก็แล้วกันปลูกสิ่งปลูกของงามก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นดินดี เบิ่งหญ้าโลดหญ้าก็งาม หญ้าหลายๆเวลาเราไถ กบไถทับลงไปนี่ มันสิเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย มาเบิ่งแปลงไก่เนาะ เฮ็ดร่องน้ำอ้อมเลย ก็เข้าท่าครับเข้าท่า เลี้ยงปลานำเฮ็ดนานำ นี่ครับนาบ่จำเป็นต้องหลาย นาไร่เดียวไร่เดียว เฮ็ดคันแท้คันใหญ่ๆปลูกต้นไม้ใส่ วางแผนในโอเคเลยครับ แต่รูปแบบบ่ทันงามปานใด <coughs> แต่เราเอามาเฮ็ดโคกหนองนาใส่นี่ ทางหน้าเฮ็ดเป็นซุ้มดอกไม้งามๆไว้คนถ่ายรูปไกลไปไกลมาโอ้ย คนไกลทางนี่ <coughs> ย้านแต่รถลงพุ่นละ ก็ติดใจเขาเจ้าสิแนมแต่ นาเฮานี่ล่ะ เพราะว่ามันขนาดกระทัดรัด มาเฮ็ดมาพัฒนามาดัดแปลงมานี่ก็มันบ่แพงปานใดบ่เกินกำลังปานใด คิดว่าซื้อนี่จัก900,000เศษๆมาพัฒนาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานี่ก็ จักแสนนี่ก็จะโอเคแล้ว เบ็ดเสร็จก็ล้านหนึ่งก็ <coughs> โอเคแล้วนี่ นี่ครับที่ว่า <coughs> ถ่ายแปลงที่ผมว่ามีสระน้อยๆนี่ สระก็บ่กว้างนะครับจัก 6-7 เมตรนี่แหละความกว้างมัน ความยาวก็สุดเขตสุดแดนประมาณ30กว่าเมตร มาดัดแปลงซะสระตัวนี้ก็ได้ให้เป็นหนองซะ <coughs> หม่องนี่ก็เป็นคูสระที่มันขุดขึ้นเป็นป่าอยู่หน่อยหนึ่ง <coughs> ดินแปลงนี่น่าสนครับน่าสน <coughs> ถึงราคาสิสูงก็บ่ได้หมายความว่ามันแพง เราต้องมาเบิ่งความเหมาะสม มาเบิ่งว่าเราสิพัฒนาต่อไปได้อีกบ่ เป็นหม่องอยู่ก็ได้เป็นหม่อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้ ก็สิชัดเจนแล้วเนาะ <coughs> ที่ตั้งแปลงครับ ดินแปลงนี่อยู่บ้านหนองแวงตำบลพรรณาอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ ห่างจากตัวอำเภอพรรณาสิประมาณจักกิโลหนึ่ง ครับไปมาสะดวกสบายทางคอนกรีตเกือบตลอดสายครับยังแต่ทางมาบ้านผมนั่นแหละยังบ่มีคอนกรีตสุด ยังหน่อยเดียว ครับบ่เปลี่ยวมีพี่น้องมาอยู่ประจำแล้ว น้ำสะดวกทางสะดวกไฟสะดวก ดินก็ดี เหมาะครับ ก็เชิญมาพิสูจน์เบิ่งว่า ราคาสูง มันสิหมายความว่า ราคาแพงบ่ เชิญมาพิสูจน์นะครับเด้อ อย่าแต่มาเห็นแล้วติดใจนั่นดอก <laughs> เอาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ3 ไร่เศษๆครับ3 ไร่บ่ถึงงาน เพิ่นสิขายไร่ละ 310,000 บาทครับ 310,000 บาท3 ไร่ก็ 930,000เนาะเพิ่นว่าต่อรองได้อยู่ว่าซั่น สนใจก็สอบถามเข้ามาด่วนๆๆๆครับที่เบอร์ลุงอึดอาดนี่นะครับ 0883322053 บันทึกเบอร์ผมไล่ก็สิขึ้นลุงอาจ ถ้าอยู่นอกอยู่หน้าก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ดินใกล้ๆบ้านเหมาะๆ แปลงนี้ก็ อย่าปล่อยไปโดนนะครับเด้อสำหรับไทจอบทั้งหลาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ